คุณผู้ชมคะปกติแล้วเราจะเห็นวิถีของชาวกะเหรี่ยงทำไร่หมุนเวียน ปลูกพืชตามฤดูกาลนะคะ แต่ด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปก็มีการปลูกพืชไร่ในเชิงเศรษฐกิจมากขึ้นค่ะ วันนี้คุณครูนิวัฒน์ก็จะพาไปที่สวนเกษตรมะเขือเทศสีดา ไปติดตามอีกหนึ่งวิถีชีวิตกับการปลูกพืชระยะสั้นขายสร้างรายได้ตลอดทั้งปี ติดตามในนักข่าวพลเมืองค่ะ
วันนี้เราตื่นแต่เช้านะครับแต่งตัวนะครับ แล้วก็เราจะไปกันนะครับไปเลยครับ ที่นี่บ้านแม่อ่างขาง หมู่ที่ 6 อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่นี่เป็นหมู่บ้านของชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยง ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่ ทำเกษตรกรรม ปลูกพืชผัก เช่น มะเขือเทศ พริก ซึ่งเป็นพืชผักระยะสั้น เพื่อปลูกเก็บขาย วันนี้ผมจึงอยากพามาดูการเก็บมะเขือเทศตามแบบวิถีคนบนดอยครับ
ตอนนี้นะครับถึงเถียงนาแล้วครับเรามาถึงนาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือเทศที่สวนนี้นะครับตามมาเลยครับ
การปลูกมะเขือเทศของที่นี่จะปลูกในทุกฤดู และมีการขายตลอดทั้งปี พื้นที่ปลูกจะปลูกในไร่บนดอย สลับกันกับนาข้าว เมื่อหมดฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวในนา ก็จะปลูกมะเขือเทศลงแทนครับ มะเขือเทศสีดาจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ส่วนใหญ่นำมาประกอบอาหารไทย ได้ทั้งต้มยำ ผัด
นี่เริ่มสุกแล้วนะครับ
ส้มตำ น้ำพริก
เราสามารถเก็บได้นะครับ
เพราะให้ผลผลิตได้ดีตลอดทั้งปีทำให้การปลูกมะเขือเทศของที่นี่
เป็นผักสีดานะครับ
ถือว่าเป็นรายได้หลักของชาวบ้านเลยก็ว่าได้ครับ
มะเขือเทศเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวดูมือผมครับมือ เดี๋ยวเราจะถอดทิ้งนะครับ เดี๋ยวมากิน
หลังจากเก็บแล้ว มะเขือเทศนี้จะถูกส่งไปขายยังพ่อค้าคนกลางที่รับซื้อครับ ขายในกิโลกรัมละ 3-5 บาท เมื่อเก็บหมดแล้ว ก็รอเวลาประมาณ 2-3 วัน ในการกลับมาเก็บผลผลิตอีกครั้งหนึ่งครับ ครูส่องดอย คอยส่องดู นักข่าวพลเมือง รายงาน